สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเลือกซื้อ Nintendo Switch มือสอง ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กับทุกๆรุ่นได้เลยนะครับวันก่อนที่เราจะรับเครื่องเราต้องตรวจสอบก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับก็คือร่องรอยต่างๆนะครับ เพราะว่าเครื่องพกพามันมีโอกาสที่จะมีการตกการหล่นนะครับ วันเราต้องตรวจสภาพให้ดี การตกการหล่นมันจะส่งผลต่อภายในเครื่องนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ตัวต่อมานะครับก็คือเฟิร์มแวร์นะครับ เฟิร์มแวร์มันจะทำให้ตัวเครื่องนะครับทันสมัย เราสามารถกดอัปเดตได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของเดิมเขายังไม่ได้อัปเดต แนะนำว่าให้ขอให้เขาอัปเดตเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันสิบสาม หรือใหม่กว่านี้นะครับ ตัวเวอร์ชันสิบสาม มีข้อดีก็คือมันจะรองรับหูฟังบลูทูธ แล้วที่สำคัญถ้าเครื่องยังอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้แปลว่าเครื่องไม่ถูกแบนนะครับ วันตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยนะครับ วันใครที่จะซื้อเครื่อง อย่าลืมเช็คตัวนี้นะครับ กดตามได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัวรหัสปลดล็อกเครื่องนะครับวันบางครั้งนะครับ เจ้าของเขาอาจจะตั้งรหัสผ่านเอาไว้เพื่อล็อกเครื่องเอาไว้ไม่ให้ใครไปยุ่งกับเครื่องของเขา เราอย่าลืมถาม PIN code นะครับ เพื่อจะได้ปลดล็อกนะครับ ตัว PIN ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ แล้วเราปลดล็อกเครื่องแล้ว เราสามารถตั้งเป็นรหัสของเราได้นะครับวันเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ว่าถ้าเจ้าของเดิมเขาตั้งรหัสไว้ต้องถามนะครับ ไม่งั้นพอเรากลับมาเราเปิดเครื่องแล้วเราจะเข้าเครื่องไม่ได้นะครับ ผมทีนี้ยุ่งกันเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับที่เราจะต้องเช็คต่อนะครับ ก็คือเรื่องของปุ่มกดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวปุ่มกดนะครับ มันจะต้องแน่นนะครับ เครื่องเกมนะครับ ถ้าเรากดปุ่มไม่ได้นะครับ มันจะมีปัญหากับการ control ต่างๆ รวมถึงถ้าเกิดเราแก้ปัญหาไม่ได้ก็ต้องส่งช่างเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็น Nintendo Switch Lite ด้วยนะครับ ที่ปุ่มมันติดอยู่กับเครื่องเรื่องใหญ่เลยนะครับวันเพื่อนๆสามารถกดตามหน้าจอเลยนะครับ มันจะมีปุ่มให้เรา test input นะครับ หลังจากที่เรากดตามนะครับ เราสามารถลองทุกๆปุ่มได้เลย วิธีการลองนะครับก็คือถ้ากดแล้วปุ่มมันตอบสนองตามแปลว่าปุ่มใช้ได้ หลังจากนี้ลอง test ดูนะครับว่าปุ่มมันแน่นไหม หรือว่ามันย้อยมันยวบไปนะครับ ตรงนี้มีผลกับลูกยางกับการใช้งานระยะยาวนะครับวันตรงนี้ต้อง test ดูให้ดี ตัวต่อมานะครับที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือทำไมจอยมันชอบค้างนะครับ ก็คือแกนอนาล็อกนะครับ ถ้าเป็น Joy-Con นะครับ ถ้าค้างเรายังสามารถเปลี่ยนจอยใหม่หรือว่าเอาไปซ่อม แต่ถ้าติดกับ Nintendo Switch Lite นะครับ มันติดจากเครื่องทีนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ เวลาเรา test นะครับ จอยมันจะต้องตั้งที่จุดศูนย์กลาง ถ้าไม่มีใครไปกดนะครับ แปลว่ามันต้องอยู่จุดศูนย์กลาง ถ้ามันเขยื้อนไปนิดนึงนะครับ แปลว่ามันเริ่มค้างแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดเราลองโยกมันนะครับ พอเรากด calibrate แล้วเราลองโยกมัน ถ้าเราปล่อยปุ่ม มันต้องกลับมาที่จุดศูนย์กลางนะครับ อันนี้ก็คือปัญหานะครับ ถ้าเกิดใครที่ Joy-Con นะครับ ปรากฏว่ามันเดินเองนั่นนะครับ ผมมีปัญหาแล้วเราต้องตรวจให้ดีๆนะครับ สิ่งต่อมาที่เราต้องดูต่อนะครับ ก็คือหน้าจอนะครับ ลองที่หน้าจอดำๆนี่นะครับผม แล้วลองปรับแสงให้สุดเลยนะครับ ให้มันสว่างจ้า ลองสังเกตรอบๆนะครับ ว่ามันมีเม็ดพิกเซลตัวไหนที่มันสีผิดปกติไหม แล้วลองหรี่สีนะครับ หรี่แสงให้สีมัน มืดนะครับแล้วลองดูซิว่าสีมันผิดปกติไหมลองกลับมาที่ปกติดู หลังจากนี้กลับมาที่หน้าจอเดิมนะครับที่มันเป็นสีหรือจะหน้าจอเกมก็ได้นะครับผมลองกดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับทำแบบเดิมครับผมลองปรับแสงให้จ้าสุดแล้วลองสังเกตดูนะครับว่ามีเม็ดสีที่ผิดปกติไหมหรือลองกลับมาที่เป็นแสงที่มืดๆนะครับ เราก็ลองดูซิว่ามันยังสามารถเปล่งแสงได้ถูกหรือเปล่านะครับตามโทนของเขานะครับลองขยื่นหน้าจอต่างๆดูหรือเพื่อนๆจะลองกลับมาที่แสงปกติก็ได้นะครับการที่มันมีเม็ดพิกเซลนะครับแล้วฉายแสงได้ปกติเราก็จะเล่นด้วยความสุขใจนะครับไม่รำคาญกับเม็ดสีที่ผิดปกติ ตัวต่อมานะครับเนื่องจากว่า Nintendo Switch นะครับเขาจะต้องต่อพ่วงกับ Joy-Con เพื่อชาร์จแบตนะครับเพราะฉะนั้นเราลองเขย่ามันดูนะครับว่ามันล็อกแน่นไหมบางอันนะครับมันหลวมนะครับมันโยกนะครับเพราะว่าตัวแกนสล็อตมันมันไม่แข็งแรงนะครับผมเพราะตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเราต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับว่าถ้าสวมไปแล้วดังกริ๊กมันยังแน่นอยู่นะครับ สิ่งต่อมานะครับคือตลับเกมหยิบมาสักตลับหนึ่งนะครับใส่ลงไปในสล็อตเครื่อง นะครับผม เวลาใส่นะครับจิ้มลงไปเลยแต่ว่าเวลาเราจะออกก็ต้องจิ้มออกมานะครับจิ้มลงตลอดนะครับ จิ้มลงเพื่อใส่ตอนเอาออกก็จิ้มลงเพื่อให้มันเด้งออกมานะครับผมตัวนี้นะครับมันจะแก้ปัญหาเรื่องบางคนแกะเกมไม่เป็นนะครับแล้วปรากฏว่าไปทำให้สล็อตมันหลวมแล้วแน่นอนเวลาเราเล่นเกมพกพานะครับพอมันหลวมปุ๊บขยับนิดนึงปุ๊บเกมหลุดจากเกมเลยมันค้างลองคว่ำเครื่องแล้วเขย่าดูว่ามันหลวมมันหลุดไหมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับเพื่อให้เราสามารถได้เครื่องมาเราใช้ได้นานๆสิ่งต่อมานะครับก็คือ memory นะครับตัวนี้เราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับผม กด power ค้างไว้เราก็เลือก turn off นะครับต้องกดค้าง power นะครับต้องกดค้างไว้ไม่ใช่ sleep mode นะ หลังจากนั้นนะครับกลับมาที่ด้านหลังของเครื่อง มันจะมี memory นะครับ โดยปกติ memory เขาไม่แถมมากับเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาเมมมือถือมาใส่ก็ได้นะครับเวลาเราจะใส่หรือถอดนะครับก็ทำเหมือนกันก็คือจิ้มลงไปนะครับพอเราจิ้มลงไปปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งออกมาหรือถ้าเกิดสมมติถ้าเราจะใส่เข้าไปแล้วก็จิ้มลงไปนะครับมันก็จะล็อกเอาไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันจะใช้วิธีเหมือนใส่ตลับเกมเลยสำคัญเลยนะครับถ้ามันหลวมหรือคนเดิมนะครับเขาใส่เข้าเข้าออกออกโดยการงัดงัดดึงนะครับมันอาจจะหลวมทีนี้หลวมเวลาข้อมูลที่เซฟไว้มันอาจจะหลุดนะครับลองคว่ำเครื่องแล้วเขย่าดูว่าหลุดไหมนะครับนี่แหละครับผมวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ถ้าได้สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้แล้วนะครับอย่าลืมดู serial number นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นสติกเกอร์ซึ่งแน่นอนนะครับมันมีปลอมนะครับมันจะมีสติกเกอร์ปลอมแปะให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลของ serial number นะครับมันจะแจ้งหมดเลยนะครับว่าเครื่องของเราเลขละรหัสอะไรนะครับตรงกับสติกเกอร์ไหมรวมถึงกล่องเกมก็รหัสเดียวกันด้วยนะครับวันตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการเช็คเลยว่าเครื่องตรงกล่องตรงรุ่นของมันหรือเปล่าหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไส้ต่างๆมาแล้วนะครับวันตรงนี้ต้องเช็คเอาไว้นะครับผม หลังจากนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมหรือจะต่อรองอะไรราคาต่างๆนะครับเอาเลยนะครับผมเพราะว่าพ่อค้าที่ดีหลายๆคนเขาก็อยากให้ลูกค้าได้เครื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ต้องระวังนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตรวจเรื่องพวกนี้แล้วเพื่อนๆรับเครื่องไปแล้วแน่นอนนะครับเพื่อนๆจะไปโวยวายว่าพ่อค้าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องให้เครดิตพ่อค้าเขาด้วยนะครับว่าเขาส่งมอบกันแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจให้ดีก่อนที่จะรับเครื่องนะครับสุดท้ายนี้ใครยังไม่ได้ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับสวัสดีครับ